โอเค อันนี้เราทดสอบ เครื่องตัดหญ้านะครับผม4จังหวะ GX35 นะ ก่อนทำการจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม โอเค เร่งเครื่อง แรงจัดนะครับผม เครื่องเดินนิ่ง ๆ เลยนะ เบอร์ 184โอเคหมุน นี่ให้ดูตัวเครื่องโดยรอบนะครับผม โอเค โอเค สมบูรณ์นะ เครื่องเดินนิ่ง สตาร์ทติดง่ายนะครับผม ลองสตาร์ทให้ดู 3 รอบนะ ของแถมก็จะมีนี่เลย มีแฮนด์นะครับผม ตัวนี้เหมือน Honda เลยนะ ตัวนี้คือก๊อป Honda มาเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ชุดแฮนด์นะครับผม มีชุดซ่อมนะ ใบตัดหญ้าวงเดือนนะครับผม อันนี้ผมให้มาเทคอย่างดีเลยนะ กระปุกเอ็นนะครับผม แล้วก็สายสะพายแบบบ่าคู่นะครับผม ตัวนี้นะ แล้วก็แผ่นกันสะเก็ดนะ แล้วก็ชุดก้านนะครับผม ก้านก็จะมี number เหมือนกันนะ 184 นะครับผม หัวเกียร์นะ หัวเกียร์แบบสามเหลี่ยมของ Japan อย่างดีนะครับผม ตัวนี้นะ โอเค ทีนี้เราก็มาดู อันนี้ ตัวประกับแฮนด์นะครับผม ตัวนี้ เกี่ยวสายสะพายนะอย่างดี ตัวนี้ถ้วยคลัตช์นะ ก่อนประกอบพอไปถึงลูกค้าก็ต้องหมุนดูแบบนี้ นี้คือเสถียรนะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะ ค่าบิดเบี้ยวมันจะหมุนเป็นเลข8เลยนะครับผม อันนี้หัวเกียร์ ก้านไม่คดนะครับผม โอเค สินค้าพร้อมจัดส่งนะ ของคุณเหรียญนะครับผม จัดส่งที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ตัวนี้นะ ที่อำเภอโพนทองที่ตำบลโพนทองอำเภอศรีดานะครับผม สินค้าพร้อมจัดส่ง ขอบคุณมากครับ ติดปัญหาตรงไหนลูกค้าโทรสอบถามผมได้ตลอดเลยนะครับผม โอเค ตัวนี้ชุดนี้นะครับผมอยู่ที่ราคา 2,690 บาทนะครับผม จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ